คนทั่วไปนะคะอาจจะรู้จักวานิลาแค่ว่าวานิลาคือสารแต่งกลิ่นให้กลิ่นในขนมเครื่องดื่มแต่ว่าแท้จริงแล้วอ่ะวานิลาเป็นพืชกล้วยไม้ชนิดหนึ่งอยากให้ทุกคนมารู้ว่าวานิลามีกลิ่นที่หอมนุ่มยังไงผ่านขนมเครื่องดื่มของเราหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆทำให้รู้ว่าเมืองไทยของเราเนี่ยสามารถปลูกวานิลาได้ออกดอกออกฝักกลายเป็นผลผลิตได้ ก่อนหน้านี้คลุกคลีอยู่กับวัตถุดิบตัววานิลาเนี่ยมาตั้งนานแล้วใช้ตั้งแต่ทำขนมก็เป็นการนำเข้าทั้งหมดเลยมีราคาค่อนข้างสูงจนแฟนเขาถามขึ้นมาว่ากลิ่นวานิลามันทำมาจากอะไรมันก็เลยเกิดความสนใจที่อยากจะศึกษาตรงนั้นเริ่มทำวานิลาที่เป็นของไทยจริงๆเพื่อลดต้นทุนแล้วก็ทำให้คนหันมาบริโภคมากขึ้น เริ่มจากที่เราทำฟาร์มมีพื้นที่ให้หาความรู้น้อยมากส่วนใหญ่ปลูกภาคเหนือว่ามีอากาศที่เหมาะสมแต่ยังไม่เคยมีใครลองปลูกในอากาศที่ร้อนชื้นต้องมีอุณหภูมิต่างกันประมาณ 10-15 องศาค่ะเขาถึงจะออกดอกได้หลังจากวานิลาออกดอกแล้วอะค่ะก็ต้องผสมเกสรด้วยมือทุกดอกมันก็จะกลายเป็นฝักให้ฝักสุกได้ที่แล้วเราก็หมักบ่มอีกประมาณ4เดือนค่ะถึงจะออกมาเป็นวานิลาที่เราจำหน่ายอยู่หน้าร้านนี้ได้ค่ะช่วงแรกได้ผลผลิตน้อยมากๆแต่สิ่งที่ทำให้เราปลูกต่อเพราะเราคิดว่าวานิลาเนี่ยสามารถไปต่อได้อีกแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกตอนนี้ฟาร์มเรามีวานิลาประมาณ 6,000 กว่าต้นแล้วค่ะผลผลิตที่เราได้ก็ต้องบอกว่ามีขนาดที่เล็กกว่าแต่ว่าเรื่องคุณภาพอะไม่ได้ด้อยกว่าเลยให้กลิ่นที่ดีไม่แพ้กับที่เรานำเข้าเลยค่ะ คาเฟ่เนี่ยเป็นตัวกลางนำเสนอตัววานิลาของเราทุกเมนูในร้านของเรามีส่วนผสมของวานิลาแทบจะทุกอย่างเลยค่ะถ้ามีลูกค้าที่สนใจนะอยากจะรู้เกี่ยวกับวานิลาค่ะก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านเราได้ถ้าในส่วนของผลิตภัณฑ์ product ของเราอย่างวานิลาฝักวานิลา paste วานิลา extract เนี่ยค่ะจะเป็นลูกค้าที่นำไปทำขนมเช่นเชฟร้านเบเกอรี่ใหญ่ๆค่ะ เราอยากจะเป็นคนที่เริ่มต้นปลูกแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าวานิลาสามารถปลูกในไทยในอากาศแบบบ้านเราได้นะถ้าเราไม่ได้พยายามต่อตอนนั้นนะคะก็อาจจะไม่ได้มีผลผลิตที่เราเห็นกันที่หน้าร้านต้องมี passion ด้วยควบคู่กับความพยายามมันถึงจะไปด้วยกันได้